สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังส้มโอครับวันนี้พามาดูน้องพี่ส้มโอกันหน่อยครับ นี่มาปล่อยกินหญ้ากลางทุ่งนาครับ อันนี้ก็ห้าโมงแล้วครับผม ห้าโมงแล้ว พี่ส้มโอห้าโมงแล้วยังไม่ได้กลับบ้านครับ เดี๋ยวค่อยกลับครับปล่อยให้กินหญ้าก่อนครับ นู่นครับอีกสามเชือกครับ อยู่ไกลๆนู่นครับสามเชือกครับ อ๋อ มีพังคำหมื่นแล้วก็พังน้องเล็ก แล้วก็ ยอดทองครับ นี่ครับ ปล่อยกินหญ้าด้วยกันครับพี่ส้มโอเราก็จะฉีกออกมา อยู่คนละข้างเลย <coughs> นี่ครับ พี่ส้มโอเราไม่ได้ไปวัดป่านะครับผม ก็เอาน้องสมหญิงไปครับพี่ส้มโอไม่ได้เอาไปครับ พี่ส้มโอเราอยู่ที่บ้านครับ อ่าครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดี เอฟ ซี พังสมหญิงพังสมโอก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงมาหลายวันแล้วครับผม ก็เนื่องจากฟานต้นก็ไลไลฟ์สดครับใส่ช่องพังสมหญิงและพังสมโอครับผม แล้วก็ช่อง สายฝนวัดป่าเจียงครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ช่วยช้างตกงานนะครับที่ช่วยเหลือ <coughs> จากช่องพังจากช่องสายฝนวัดป่าเจียงครับผม ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมขอให้ โคจสารขอให้พระครูประกรรมคุ้มครอง เจริญก้าวหน้าครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทั้งครอบครัวครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมที่ช่วยเหลือช้างตกงานครับก็หลายเชือกมากครับที่อยู่วัดป่าเจียง รวมทั้ง <coughs> พังสมหญิงและพังสมโอด้วยครับผมก็ขอบคุณอย่างมากเลยครับผม ก็วันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับผม ห้าโมงกว่าแล้วตอนนี้ครับ นี่ พี่ส้มโอเราก็กินหญ้าครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณสักสี่ห้าวันก็ จะเอาพี่ส้มโอไปไว้นู่นก็จะเอาน้องสมหญิงมานี้ครับผม เปลี่ยนสลับกันครับ นี่พี่ส้มโอเรากินอย่างอร่อยเลยครับผม นี่ครับ ก็วันนี้ก็พาน้องสมหญิงไปวัดป่าครับผม วันนี้ก็ไปกันหลายเชือกครับผม ก็ วันนี้ก็จะมีได้ค่าคะแนนครับค่าอาหารช้าง <coughs> จากช่อง ช่องน้องพลอยบ่อพลอยขี้ดื้อครับบ่อพลอยขี้ดื้อครับเขามา ช่วย ค่าอาหารช้าง ครับวันนี้ก็ไปหลายเชือกครับผม ก็ได้สองช่องนะครับผม ได้มาช่วยค่าอาหารช้างที่วัดป่าเจียงครับก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณ <coughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม ขอบคุณอย่างมากครับที่ช่วยเหลือช้างตกงานของเราครับผมถ้าไม่ได้ท่านก็คงลำบากนะครับผม นี่ความลำบากของชาวช้างตกงานครับผม นี่กินอย่างอร่อยเลยครับพี่ส้มโอเราครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่ช่วยคอมเมนต์ที่ช่วย สนับสนุนกับช้างตกงานครับก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผม นี่ก็ถ่าย พี่ส้มโอกันหน่อยครับไม่ได้ถ่ายเขามาหลายวันแล้วครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับห้าโมงแล้วครับผมแต่ยังไม่ได้เอาเข้า เอาเข้าบ้านครับเพราะว่าปล่อยให้เขากินหญ้าก่อน ก็ตอนนี้ก็ยังมีเพื่อนกินหญ้าอยู่ครับก็ต้องปล่อยหน่อยครับผม บรรยากาศมันให้ครับผมมันไม่ร้อนก็ปล่อยให้เขากินก่อน ถึงจะได้กลับ สักห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครับผมก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูสามเชือกนี้ครับ นู่นครับ อ่า อีกเชือกหนึ่งก็อยู่ไกลครับนู่นอยู่ทางนู้นเลยครับ เชือกนู้นก็จะเป็นเสาห้าครับ ลายเสาห้าครับนู่น อยู่ด้วยกันสองเชือกครับตรงนั้นก็จะมีเสาห้าแล้วก็น้องปุ้มปุ้ยครับอ่านู่นครับอยู่ฝั่งนู้นครับก็ไกลครับ ซูม ซูมสุดแล้วครับผมนี่มองไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะครับก็ต้องขอโทษอภัยด้วยนะครับผม ต้องขอพูดขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่พูดผิดพูดถูกนะครับผม นี่พี่ส้มโอเราโอ้ กินแบบอร่อยเลยนะครับผม นี่ บรรยากาศมันให้ก็ถ่ายลงกันหน่อยสัก ช็อตหนึ่งครับนี่ กินด้วยกันครับ กินด้วยกันนี่ บรรยากาศยามเย็นครับ เดี๋ยวก็ควานก็จะเอาพี่สมหญิงมากินด้วยกันครับ เอามาปล่อยกินด้วยกันครับอยู่ที่นี่ครับ บรรยากาศก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ลมมันแรงครับผมตอนนี้ก็หนาว โอ้ตอนเช้าก็พี่ส้มโอเราหนาวครับสั่นเลยครับผม ขาสั่นนังขาหลังนี่สั่นเลยครับตึ๊ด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 เลยครับผม ก็ได้เออเดินออกกำลังกายก็ขาไม่สั่นเลยครับออกมาจากบ้านก็ประมาณหนึ่งกิโลถึงสองกิโลครับ แดดออกพอดีขาเริ่มไม่สั่นเลยครับผม หนาวหนาวเย็นเย็นมากครับที่นี่ครับหมู่บ้านศาลาของเราครับเย็นเย็นมากเลย จนพี่ส้มโอเราขาสั่นตึ้ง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 เลยครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับโอ้ สวยมากครับผม นี่ พี่ส้มโอเรา กินอย่างอร่อยเลยครับผม พี่ส้มโอเราก็จะเชื่องมากเลยครับผมจะ นี่ พาไปไหนก็ไปได้แล้วครับผม ช่วงนี้พี่ส้มโอได้กินอาหาร หลายอย่างครับ นี่ อีกสองวันก็พี่ส้มโอก็จะได้กินสับปะรดของฟานเสือฟานสิงห์แล้วนะครับผม พ่อของบัวบานนะครับก็ขอบคุณอย่างมากนะครับที่ ช่วยเหลือช้างตกงานครับ วันอังคารเขาก็จะเอามาส่งแล้วครับผม นี่พี่ส้มโอเราก็จะได้กินอีกแล้ว อ้อยก็ยังกินไม่หมดเลยครับเดี๋ยว อีกสองวันก็หมดแล้วก็ต้องไปตัดใหม่แล้วครับ หญ้าเนเปียก็ตัดให้เมื่อกี้แล้วครับผมพี่ส้มโอกับ น้องสมหญิงเราครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับ นี่พี่ส้มโอเรากินแบบอร่อยเลยครับผมนู่น นู่นครับ โอ้โห โอ้โห เอาเลยครับพี่ส้มโอ นี่ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe และกดกระดิ่งช่วยติดตาม ช่องพังสมหญิงกับพังส้มโอด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ